เผยข้อความลับ 2,000 ปี ม้วนคัมภีร์เฮอร์คิวเลเนียม
สนับสนุนโดย 7-Eleven Butter Bear เพื่อนที่หิวใจใกล้ๆคุณ
ม้วนกระดาษที่โดนเผาไหม้จนดูกลายเป็นเหมือนแท่งหินที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือม้วนคัมภีร์โบราณ Herculaneum อายุราว 2,000 ปี ที่เหลือรอดมาจากการระเบิดของภูเขาไฟวิซูเวียสเมื่อปีคศ 79 ซึ่งเป็นภัยพิบัติครั้งใหญ่ทำให้เมืองปอมเปอีของประเทศอิตาลีเหลือเพียงไว้แค่เศษซากครับปัจจุบันได้มีทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยอ็อกซ์ฟอร์ดประเทศอังกฤษได้พยายามถอดรหัสข้อความที่อยู่ในม้วนคัมภีร์นี้ด้วยการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เพื่อแกะเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคโบราณจากซากคัมภีร์กระดาษกว่า100ม้วนที่ถูกค้นพบเมื่อช่วงทศวรรษที่ 1750 นักวิจัยเชื่อกันว่าม้วนกระดาษเหล่านี้เดิมทียาวหลายเมตรแต่ถูกเผาจนกรอบและเปราะทำให้การคลี่ดูข้อความข้างในเป็นเรื่องที่ทำได้ยากแต่ด้วยเทคโนโลยีการสแกนภาพด้วยรังสี X ทำให้นักประวัติศาสตร์สามารถอ่านข้อความข้างในได้เป็นครั้งแรกโดยหนึ่งในคำที่นักวิจัยพบเป็นภาษากรีกโบราณที่ดูคล้ายกับคำว่าเดียโทปีซึ่งแปลว่าความรังเกียจจากนั้นนักวิจัยจึงได้ค้นหาคำศัพท์จากพจนานุกรมกรีกโบราณของอ็อกซ์ฟอร์ดพบว่าเป็นคำที่มีการใช้โดยนักปรัชญาในยุคเดียวกันทำให้นักวิจัยมีแนวทางในการศึกษาต่อมากขึ้นนอกจากนี้ทีมวิจัยยังได้ใช้งานเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เพื่อช่วยปฏิดปะต่อภาพค้นหารอยหมึกที่เผยให้เห็นบริเวณที่มีการเขียนและเพิ่มความชัดเจนของข้อความนำไปสู่การสร้างภาพ3มิติของม้วนคัมภีร์ที่ช่วยให้ผู้เชี่ยวชาญสามารถคลี่ออกมาอ่านได้เหมือนจริงอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้นักวิจัยยังคงแกะเนื้อหาได้เพียงบางส่วนเท่านั้นเนื่องจากม้วนกระดาษมีความเปราะบางมากๆและพวกเขาเชื่อว่าหากถอดรหัสได้หมดอาจจะทำให้พวกเราได้ข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของศาสนาคริสต์ในช่วงนั้นรวมถึงความเป็นอยู่ของผู้คนในยุคโบราณด้วยครับ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Reports นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ